สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการดูดวงนะครับแต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่องของความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับในเรื่องของมหาอุดหรือดาวอุดนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะปกติผมจะนั่งอัดคลิปอยู่ในห้องทำงานแต่วันนี้เนี่ยมานั่งอัดคลิปอยู่ในห้องทานอยู่ที่โต๊ะทานข้าวนะครับบรรยากาศด้านหลังก็เลยเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเปลี่ยนบรรยากาศ ทำความรู้จักกับดาวอุดกับมหาอุดก่อนหลายคนเนี่ยก็เคยได้ยินได้ฟังนะครับว่า โหราจารย์บางท่านก็พูดคำว่าอุดดวงเป็นอุดบางท่านก็บอกว่าดวงเป็นมหาอุดนะครับสองอย่างนี้พูดเหมือนกันไหมหรือว่าอาจารย์หรือโหรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาพูดสั้นๆนะครับก็เลยเรียกจากมหาอุดเป็นอุดไหมอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ดาวอุดกับมหาอุดเนี่ยคนละความหมายกันนะครับ ดาวอุดเอาคำว่าอุดก่อนแล้วกันความหมายของคำว่าอุดเนี่ยอุดคำเดียวเนี่ยก็หมายความว่าเป็นดวงที่มั่นคงนะดวงอย่าเรียกมั่นคงเลยดวงที่เข้มแข็งดีกว่าเป็นดวงที่เข้มแข็งเป็นดาวที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็เป็นดาวที่จะส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดความยิ่งใหญ่ถ้ามีตำแหน่งเนี่ย ทำงานราชการนะครับก็มีโอกาสได้ตำแหน่งใหญ่ ทำงานเอกชนก็มีโอกาสมีตำแหน่งที่ใหญ่นะครับ ทำงานทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะมีตำแหน่งใหญ่โตมีการเงินมาก แบบนี้อันนี้คือดาวอุดดาวอุดเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของความยิ่งใหญ่ชิ้นใหญ่ชิ้นโตพวกนี้นะครับแต่ว่าจะส่งผลในรูปแบบไหนเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักเรื่อง เงินทองนะครับเรื่องหลักทรัพย์เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ดาวที่เป็นอุดนั้นนะครับเป็นดาวอะไรเช่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรเงี้ยเป็นดาวอะไรและอยู่ในเรือนอะไรนะครับเรือนการเงินเรือนตัวเองเงี้ยเรือนเพื่อนฝูงเรือนผู้หลักผู้ใหญ่เรือนคู่สมรสของเราก็ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับ อันนี้คือความหมายของอุดอันละมหาอุดอะผมเชื่อนะหลายคนเนี่ยเพิ่งจะเคยได้ยินด้วยซ้ำเพิ่งจะเคยรู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยอุดกับมหาอุดเนี่ยมันมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับมันต่างกันนะครับอุดกับมหาอุด นะครับความหมายของการเป็นมหาอุดเนี่ยมันต่างยังไงเอาอย่างนี้ก่อนนะมหาอุดเนี่ยมันก็คือดาวอุดนั่นแหละนะครับมันคือดาวอุดคือมันยิ่งใหญ่มันสำเร็จมันเข้มแข็งนะครับมันใหญ่โตนะแต่พอมีมหานำหน้าเนี่ยแสดงว่ามันเข้มแข็งมากนะครับเข้มแข็งมากใหญ่โตมากนะครับ ถ้าจะรวยก็รวยมากถ้าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ใหญ่โตมโหฬารมากอะไรเงี้ยถ้ามหาอุดที่ตัวตำแหน่งดาวเราเองนะ แบบนี้ก็เท่ากับว่าตัวเราเองมีโอกาสที่จะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ ดาวอุดเนี่ยนะมีหลายหลายคนเนี่ยที่เป็นนักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมีดาวมหาอุดเนี่ยที่เป็นอุดแบบเป็นมหาอุดจริงๆนะหลายคนนะครับเวลาเราไปฟัง คลิปดูดวงโหรอย่างเงี้ยบอกว่าดาวเป็นอุดดาวเป็นอุดเนี่ยต้องดูนะว่าอุดอย่างเดียวหรือว่าเป็นมหาอุดนะครับถ้าเป็นมหาอุดต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากโชคดีมากนะครับ มารู้จักดาวอุดกันดีกว่านะครับที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยเขาเรียกดาวอุดนะครับเป็นตำแหน่งดาวอุดนะดาวอุดในแต่ละตำแหน่งเนี่ยส่งผลไม่เหมือนกันทีนี้ จะทำยังไงให้ดาวเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งอุดจริงๆอ่ะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ถูกไหมแต่มันเลือกเวลาเกิดได้ทีเนี้ย ดาวบางดวงเนี่ยมันเราไม่สามารถที่จะไปเคลื่อนย้ายได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างดาวเสาร์เลข7ที่ท่านเห็นเงี้ยนะครับดาวเสาร์เลข7เนี่ยปกติ2ปีครึ่งนะมันย้ายทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้ใครที่ตามแต่ที่อยากให้ตัวเองเกิดโดยมีดาวเสาร์เป็นมหาอุดหรือเป็นอุดเนี่ยนะครับ มันยาก2ปีครึ่งมันย้ายทีหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดู กว่าจะย้ายราศีเนี่ยครบ12ราศีกลับมาเป็นอุดอีกรอบนึงเนี่ยก็ลองเอา 2.5 ปีเนี่ยนะคูณ12ดูนะครับว่ามันจะได้ก็24 30 ปีอ่ะ30 ปีดาวเสาร์ถึงจะมาเป็นอุดอีกรอบนึงอ่ะคนที่มีดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่า ความสำเร็จเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่โตกว่าคนอื่นอยู่ที่ว่ามันอยู่เรือนอะไรแหละนะครับแล้วก็ ดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ยนะมันจะได้มันได้ยากนะครับมันไม่ได้แบบได้ตลอดต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ดาวเสาร์อีกอย่างคนได้ดาวเสาร์เป็นอุดส่วนมากแล้วจะมีความอดทนนะแล้วก็โอกาสที่ดวงชะตาตกหล่นเนี่ยก็เป็นไปได้ยากคือคนที่มีดาวเสาร์เป็นอุดเวลามันเติบโตแล้วมันจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า มันก็มีเรื่องน่ากลัวอย่างหนึ่งคือเวลาที่ดาวเสาร์มันเสียมันไม่ดีมากๆเลยเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลามันตกก็ตกยิ่งใหญ่เหมือนกัน นะครับ อ่ะ เรามาทำความรู้จักกับดาวอุดทั้ง10ดวงนี้ดีกว่านะครับดาวอุดเนี่ยเอาเริ่มต้นจากดาวอาทิตย์กันแล้วกันนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยท่านจะเห็นว่าเป็นอุดเนี่ยอยู่ในราศีเมษนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นอุดในราศีเมษดาวอาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของ ความชิงดีชิงเด่นนะครับความโดดเด่นความเป็นผู้นำนะครับ ความอะไรกัน ชื่อเสียงก็ได้นะความทะเยอทะยานเอาชนะขาคานอันนี้คือความหมายของดวงอาทิตย์ท่านไหนเนี่ยได้ดาวอาทิตย์เป็นอุดเนี่ยนะครับโดยมากแล้วเนี่ยนะก็จะเป็นคนที่มักจะอยู่ในจุดสูงนะครับมีตำแหน่งสูงนะครับเวลาทำอะไรเนี่ยถ้าจะมีชื่อเสียงนะก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นนักการเมืองเนี่ย จะค่อนข้างดีเลยทีเดียว หรือทำงานข้าราชการนี่ก็ดีนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นอุดเนี่ยโอกาสที่ท่านจะเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะดาวอุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันดีตลอดนะต้องบอกให้ข้อเสียมันก็มีนะครับดาวอาทิตย์ของท่านไหนเนี่ยเป็นมหาอุดเนี่ยจะไม่ค่อยยอม <laughs> ไม่ค่อยยอมไม่ค่อยเป็นยอมเป็นรองไม่ค่อยจะเป็นอยากจะเป็นที่สองนะมีความทะเยอทะยานอย่างเด่นอยากดังอยู่ซะบ่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้รับความสำคัญเนี่ยก็มีเคืองอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ต้องไปดูดาวดวงอื่นเช่น ดูดาวอังคารเงี้ยว่าดาวอังคารท่านดีหรือไม่ดีนะถ้าดาวอังคาร ท่านดีเนี่ยโหอันนี้ก็ อาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ยอมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูกันไปนะครับเอาเป็นว่าดาวอาทิตย์ในตำแหน่งอุดเนี่ยเอาเป็นว่ามันดีก่อนแล้วกันนะครับเอาแล้วดาวอาทิตย์จะเป็นมหาอุดได้ยังไงนะครับ อีกก่อนนะถ้าดาวท่านไหนเนี่ยดวงชะตาเกิดเนี่ยมีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษแสดงว่าดาวอาทิตย์เป็นอุดนะครับมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังจะแข่งจะไปอะไรกับใครเนี่ยก็มักจะได้รับชัยชนะได้ง่ายนะครับแต่ถ้าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษเนี่ยในตำแหน่งที่พอดีเลยนะ10องศาเนี่ยคือโหราศาสตร์มันไม่ได้ดูแค่ตำแหน่ง12ราศีนะมันดูองศาด้วย นะครับ ถ้าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษในตำแหน่ง10องศาพอดีเป๊ะนะครับอันนี้จึงเรียกว่าเป็นมหาอุดนะครับใครที่มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ดวงชะตาเนี่ยยิ่งใหญ่ นะครับโด่งดังมั่นคงนะครับใครจะทำอะไรเนี่ย ยากนะครับต้องแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยถึงจะเอาคนที่มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดเดี๋ยวลงได้นะ <laughs> นะครับเอาต่อไปนะครับ ดาวอาทิตย์เสร็จก็ต้องดาวจันทร์ นะครับดาวจันทร์เนี่ยนะจะเป็นมหาอุดได้ก็อยู่ในราศีพฤษภนะครับดาวจันทร์เนี่ยก็หมายถึง ความงดงามความสวยงามจริตจักร้าน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับบุคลิกภาพก็ได้นะครับอาจจะหมายถึงเรื่องการงานการค้าที่เกี่ยวข้องกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้หญิงก็ได้นะครับผู้ชายท่านไหนเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นอุดโดยมากแล้วก็จะมีบุคลิกทางกายภาพที่คล้ายผู้หญิงแต่มันไม่ได้ดูเหมือนผู้หญิงนะมันก็จะมีความเข้มแข็งนะครับ ผู้หญิงท่านไหนมีดาวจันทร์เป็นอุด ส่วนมากมักหน้าตาดีแต่มีความเข้มแข็งนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นส่วนมากก็แล้วกันมันอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนก็ได้เพราะว่าดาวดวงเดียวดูได้แต่ไม่ทั้งหมด นะครับท่านไหนเนี่ยนะมีดาวจันทร์เนี่ยเป็นมหาอุดนะเคยโทษทีมีดาวจันทร์เป็นอุดอยู่ในเรือน พฤษภนะแล้ว ในราศีพฤษภเนี่ยเป็นเรือนสุภะด้วยโอ้โหบอกเลยนะจะเป็นคนที่เสน่ห์ดีมากนะครับเป็นคนเสน่ห์ดีจะทำอะไรก็เป็นที่รักมีคนชอบเป็นเสน่ห์นิยมเนี่ยค่อนข้างจะทำอะไรก็โดดเด่นโด่งดังได้ง่ายนะครับเรือนสุภะเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เกิดในราศีกันนะใครเกิดราศีกันเนี่ยแล้วมีดาวจันทร์เป็นอุดเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เสน่ห์ดีเสน่ห์นิยมดีนะครับ ต่อไปนะครับดาวจันทร์แล้วก็ต้องอังคารนะดาวอังคารเนี่ยอ๋อโทษทีเป็นมหาอุดก่อนนะดาวจันทร์จะเป็นมหาอุดได้ก็ ดาวจันทร์ต้องอยู่ในราศีพฤษภ3องศาพอดีเป๊ะนะครับถ้า3องศาพอดีเป๊ะนี่จึงเรียกว่าเป็นมหาอุดนะดาวจันทร์ที่จะอุดแบบยิ่งใหญ่เลยนะครับต่อไปนะครับดาวอังคารนะครับเลข3ดาวอังคารเนี่ย จะเป็นอุดก็ต้องอยู่ในราศีมังกรนะครับหรือมกรก็ได้นะครับ อังคารเป็นอุดเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะอย่าเรียกทะเยอทะยานเดี๋ยวเรียกว่ามุทะลุดีกว่าถ้าทะเยอทะยานมันจะไปคล้ายๆกับดาวอาทิตย์ นะครับ ดาวอังคารเป็นอุดเนี่ยก็จะเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยนะไม่ยอมแพ้แน่ๆนะครับเป็นคนไม่ยอมแพ้แน่ๆแล้วก็ทำอะไรแล้วจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับมีความมุ่งมั่น เป็นคนที่ไม่ย่อท้อเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับจะบอกว่าเป็นคนขยันไหม ไม่สามารถบอกได้นะว่าขยันไหม บางคนเนี่ยเป็นใหญ่ได้โดยแค่ลงมือทำครั้งเดียวคือคนดาวอังคารเป็นอุดเนี่ยมันจะดีตรงนี้แหละ เวลาทำอะไรแล้วเนี่ยนะโอกาสประสบความสำเร็จมีความเป็นไปได้สูงโดยที่ไม่ต้องลงมือทำหลายๆครั้งคือครั้งเดียวมันสำเร็จอะอังคารมันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ยิ่งงานอะไรก็ตามแต่ที่เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้กำลังนะครับเช่นช่างแกะสลักช่างยนต์พ่อครัวแม่ครัวเงี้ยอ้าวมันเป็นแม่พ่อครัวแม่ครัววะ คือพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยเวลาเราไปอยู่หน้าเตามันโป้งเป้งไงนะครับมันเสียงดังมันมีไฟมันรุนแรงเพราะฉะนั้นนะใครที่มีอังคารเป็นอุดเนี่ยนะโอกาสเป็นพ่อครัวแม่ครัวที่ดีมีฝีมือรสชาติดีเนี่ยเสน่ห์ไปจวักดีๆเนี่ยดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แล้วดาวอังคารจะเป็นมหาอุดได้ก็ต่อเมื่ออังคารเนี่ยอยู่ในราศีมังกรนะครับที่28องศาพอดีเป๊ะนะครับถ้าท่านไหนมีดาวอังคารอยู่ในราศีมังกรแล้วเป็น28องศาพอดีเป๊ะนะโอ้นี่ดาวอังคารแรงนะครับ อังคารเนี่ย อังคารเป็นอุดหรือเป็นมหาอุดข้อเสียมันก็มีนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวที่เป็นดาวปะเคราะห์ใครมีดาวอังคารแรงๆไปมากเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าคือจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไร ภาคปราบมากกว่าภาคโปรดอ่ะเป็นคนที่จะว่ามีความเมตตากรุณา <laughs> ค่อนข้างที่จะน้อยนะเป็นคนเด็ดขาดนะ เป็นคนเด็ดขาดเรื่องของ บางทีเรื่องของชีวิตเรื่องของความเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยท่านสามารถที่จะตัดสินแบบ ชับได้เลยโดยที่ไม่นึกถึงความเมตตากรุณา <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอังคารเนี่ยมันก็มีนะมีข้อเสียนะแต่ว่าเอาเป็นว่าใครมีดาวอังคารเป็นอุดหรือมหาอุดเนี่ยนะครับ จัดว่าดวงดีก่อนหลักการมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับโอ้ยนี่ถ้าท่านไหนมีดาวอังคารเป็นอุดอยู่หรือมหาอุดนะอยู่ในเรือนกรรมมานะ เรื่องงานเนี่ยสุดๆอะนะครับเป็นคนขยันทำงานทำอะไรแล้วแบบเต็มที่จริงจังทำแล้วจะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับอังคารแล้วก็ต้องดาวพุธนะฮะดาวพุธเลข4นะครับจะเป็นอุดอยู่ในราศีกันนะเห็นนะครับดาวพุธเนี่ยจะเป็นอุดในราศีกัน มันจะดียังไงตำแหน่งนี้เนี่ยนะจะบอกเลยว่ามันจะได้2ตำแหน่งคือได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตรด้วยแล้วก็เป็นอุดด้วยนะครับแต่เราพูดคลิปนี้เราพูดถึงดาวอุดอย่างเดียวนะดาวเกษตรเคยพูดไปแล้วคลิปก่อนนะครับ ดาวพุธที่เป็นอุดเนี่ยท่านจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับไหวพริบปฏิภาณดีนะครับมันไม่ได้เฉลียวฉลาดแบบดาวพฤหัสนะคนละอันกันนะครับดาวเฉลียวฉลาดแบบดาวพระพุธเนี่ยก็จะเป็นเฉลียวฉลาดแบบมีไหวพริบมีปฏิภาณแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ได้รวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยฮะการพูดการจาการเจรจาพาทีเนี่ยโอ้ยวาจาดีนักแหละคนที่มีดาวพุธเป็นอุดเนี่ยนะครับ พูดจามีเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะลำบากเดือดร้อนแค่ไหนแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเสมอ โดยเฉพาะนะท่านไหนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าการขายพาณิชย์เนี่ยโอ้ยดีมากเลยนะครับมีโอกาสได้จับงานใหญ่นะครับจับงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่นะครับแบบเนี้ยมีความเป็นไปได้สูงเลยคนที่มีดาวพุธเป็นอุดแล้วดาวพุธเนี่ยเป็นมหาอุดตรงไหนนะครับคนที่มีดาวพุธนะอยู่ในราศีกันนะ15องศาพอดีเป๊ะนะครับ15องศาพอดีเป๊ะเนี่ยก็จะเป็นมหาอุดโอ้โหนี่บอกเลยนะโอกาสเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นี่สบายเลยทำการค้าอะไรจับโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยประสบความสำเร็จสูงนะครับ ต่อไปนะครับดาวพุธเสร็จก็พฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยจะเป็นอุดได้ก็ต่อเมื่อพระพฤหัสอยู่ในราศีกรกฎนะครับพฤหัสจะเป็นอุดได้เนี่ยไม่ง่ายนะเพราะว่าพฤหัสเวลาจะย้ายทีหนึ่งประมาณปีนึงอ่ะปีหนึ่ง1ปีย้ายทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าพฤหัสจะมาเป็นอุดก็ใช้ระยะเวลา12ปีนะครับตอนนี้พระพฤหัสเนี่ย <laughs> อยู่ในราศีกุมนะกว่าพระพฤหัสจะมาเป็นอุดได้อย่างน้อยก็ต้องอีก 5-6 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังไป ท่านที่มีดาวพฤหัสเป็นอุดเนี่ยนะ ก็จะเป็นคนที่ เป็นคนที่ เรียกว่าไงอ่ะเป็นคนมีจะบอกว่ามีความจำดีอ่ะมีการเรียนการศึกษาที่ดีแต่ต้องบอกนะว่ามันไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องหลายคนเข้าใจว่าดาวพฤหัสหมายถึงดาวความรู้ความเฉลียวฉลาดศีลธรรมแต่เท่าที่ผมจับเจอมาดูดวงมานะดาวพฤหัสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความรู้แหละ นะครับเป็นคนมีความรู้ความจำดีแต่เรื่องศีลธรรมเนี่ยมันก็ไม่ได้เสมอไปนะมันก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยนะครับว่ามันมีดาวอื่นมาเบียดเบียนดาวพฤหัสไหมนะครับ มันไม่สามารถตอบได้ไปในตัวเลยว่าดาวพฤหัสเป็นอุดเนี่ยจะศีลธรรมดีแต่เอาเป็นว่าเป็นคนหัวดีแหละหัวคิดดีนะครับความจำดี เหมาะจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำนะ กฎหมายก็ได้นะครับโหราศาสตร์ก็ได้ อะไรอะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลก็ได้พวกนี้ได้หมดเลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสโดยตรงนะครับ ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดเนี่ยดาวพฤหัสจะต้องอยู่ในราศีกรกฎที่5องศาพอดีเป๊ะนะถ้าอยู่5องศาพอดีเป๊ะอันนี้เป็นมหาอุดจริงๆนะครับ พฤหัสเนี่ยมีข้อเสียนะบอกให้พฤหัสเนี่ยเวลามันเป็นอุดข้อเสียมันก็คือคนมันฉลาดเกิน <laughs> มันฉลาดเกินไปและความหมายของฉลาดเกินไปมันไม่ได้เกิดจากคนอื่นเขายกย่องนะคือคนที่มีดาวพฤหัสเป็นอุดเนี่ยเท่าที่เจอมาเนี่ยโอเคเก่งไหมเก่งยอมรับนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือดาวพฤหัสเป็นอุดเนี่ย ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ค่อยยอมรับว่าตัวเองไม่รู้อ่ะ เวลาไม่รู้อะไรไม่ค่อยยอมรับนะมันรับไม่ค่อยได้ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับ เวลามีคนอื่นเขาว่าว่าเราเป็นคนเลวหรือไม่ดีคนที่มีดาวพฤหัสเป็นอุดเนี่ยก็ไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่ มันไม่รู้มันยังไงนะคือค่อนข้างเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะคนที่มีดาวพฤหัสเป็นอุดลองตรวจสอบตัวเองดูแล้วกันนะครับแต่พูดไปเหอะท่านไม่เชื่อผมหรอกเพราะอะไรรู้ไหม พฤหัสเป็นอุดอ่ะมันไม่ค่อยยอมรับนะครับพูดไปเนี่ยเผลอๆด่าผมสวนกลับมาบอกผมนี่มั่วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะท่านไม่ยอมรับตัวเองนะครับจริงๆเห็นมาหลายคนละเห็นมาแบบ 100% เลยด้วยนะครับไม่มีใครผิดไปจากนี้เลยนะครับต่อไปนะครับ พฤหัสเสร็จก็มาดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เลข6จะเป็นอุดนะก็ต่อเมื่ออยู่ในราศีมีนนะครับ ราศีมีนพระศุกร์เป็นอุด จะทำให้คนนั้นเนี่ยนะโดยมากนะนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องเงินเนี่ยอันนี้มาก่อนเลยนะครับเรื่องเงินเรื่องทรัพย์เรื่อง ความกินอยู่อย่างเงี้ยมักจะเป็นคนที่มีชีวิตสุขสบายหรือแสวงหาความสุขสบายความสวยความงามจะบริโภคอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องใช้เครื่องนุ่มห่มนะครับมักจะใช้ของหรือรับประทานของที่ดีนะครับดีกับตัวเองดีแบบ อารมณ์นะดีแบบความรู้สึกนะถ้าฉันว่าดีถ้าฉันว่าสวยถ้าฉันว่ามันน่ารักมีเสน่ห์เนี่ยดาวศุกร์นะครับจะใช้แต่ของพวกนี้ ถูกแพงไม่เกี่ยงนะครับถ้ามีกำลังหรือ เป็นหนี้แต่มีกำลัง <laughs> ก็ซื้อ เนี่ยดาวศุกร์เป็นอุดนะครับถ้าเป็นมหาอุดล่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะดาวศุกร์เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องทรัพย์สินเงินทองอย่างเดียวนะครับ พูดถึงเรื่องของ เพศ <laughs> พูดถึงเรื่องของอารมณ์ทางเพศเรื่องของเสน่ห์ด้วยนะครับดาวศุกร์เนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลยนะเวลาที่จะมีการทำพิธีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักเสน่ห์ความรักพวกนี้เนี่ยนะ เขาต้องเอาดาวศุกร์ให้ดีเป็นตัวตั้งเลยนะ <laughs> บอกให้นะครับเพราะถ้าดาวศุกร์ไม่ดีนะมันทำเรื่องเสน่ห์ไม่ได้มันต้องเอาดาวศุกร์ให้ดีก่อนนะถึงจะทำเสน่ห์ให้ดีได้นะครับ พูดไปอย่าเอาไปใช้กันกันแล้วกันนะส่วนใหญ่ก็ต้องวางฤกษ์กันให้ดีอ่ะต้องดาวศุกร์ดีเรื่องเสน่ห์เรื่องความรักความสวยความงามที่มันจะดีตามไปด้วยนะครับ ดาวศุกร์เป็นมหาอุดนะครับดาวศุกร์เป็นมหาอุดก็ต่อเมื่อดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีมีนนะครับที่27องศานะครับ27องศาพอดีเป๊ะเนี่ยเป็นอุดแน่ๆนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ก็จะมีกำลังมากดาวศุกร์มีข้อเสียนะ ข้อเสีย แต่ว่าอาจจะเป็นข้อเสียแบบ หลายคนก็มองว่าดีหลายคนก็อาจจะมองว่าเสียจริงๆก็ได้นะครับดาวศุกร์เป็นดาวกิเลสตัณหานะ <laughs> อยากได้อยากมีอยากรวยอยากหล่ออยากสวยนะครับ อยากใช้ของดีๆอยากจะมีเมียเยอะๆอยากจะมีสามีมากๆเสน่ห์มากๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดาวศุกร์เป็นอุดแล้วมีมากไปนะกำลังมันเยอะไปนี่มันก็ไม่ดีนะ คนที่มีดาวศุกร์เป็นอุดเนี่ยนะครับ เป็นอุดก็ดีเป็นเกษตรก็ดีเป็นมหาจักรก็ดีนะอันนี้บอกให้นะ อยากบวชเนี่ยอยากจะแบบรักษาศีลเนี่ยนะครับทั้งชีวิตเนี่ยนะยากนะบอกให้ <laughs> ยากนะเพราะว่าความอยากได้ความมีความต้องการเนี่ยมันเยอะมันสูงนะครับคือ นักบวชนักพจน์พระสงฆ์แม่ชีอย่างเงี้ยท่านไหนมีดาวอุดดีๆเนี่ยลองสังเกตดูแล้วกันลองสังเกตดูว่าแบบ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ จริงๆก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องแบบไม่ต้องไปทำบุญกับเขาหรือว่าให้สึกลาสิกขาออกมาก็ไม่นะเพียงแต่ว่าคิดซะว่ามันเป็นเครื่อง อุปสรรคที่ทำให้เราเอาชนะ ได้นะครับคนที่หรือพระสงฆ์หรือนักบวชที่เอาชนะกิเลสตัณหาของตัวเองได้ยิ่งกิเลสมากนะ กิเลสมากแล้วเราขัดเกลาได้นะมันก็ส่งผลที่ดีกับเราในภพชาติต่อๆไปนะครับก็มารไม่มีบารมีไม่เกิดประมาณนั้นแหละยิ่งเราสามารถกำจัดกิเลสที่หนักหนาที่มันยากต่อการกำจัดได้มากเท่าไหร่เนี่ยนะ บุญกุศลเนี่ยมันจะก่อให้เกิดบารมีนะเป็นตบะเป็นเดชะนะครับให้กับเรานะครับ นี่จะพูดไปเนี่ยเข้าเรื่องพุทธศาสนาซะเยอะนะครับต่อไปนะครับดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์จะเป็นอุดในราศีตุลนะครับดาวพระเสาร์เป็นอุดในราศีตุลนะดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ย โทษทีกลับไปดาวศุกร์นิดนึงนะดาวศุกร์ตำแหน่งที่ดีมากนะดีสุดเลยนะถ้าท่านไหนมีเกิดในราศีกุมนะครับหรือราศีมังกร ราศีมิถุนนะครับแล้วดาวศุกร์เป็นอุดเนี่ยบอกเลยนะ ยังไงก็รวยยังไงก็มีตังค์ให้เกิดมาจนแค่ไหนนะยังไงก็หาเงินได้มากนะครับเอ๊ะโทษทีมันจะต้องเป็นราศีกุมโทษทีราศีกุมพฤษภนะครับราศีกุมราศีพฤษภหรือราศีกรกฎสามราศีนี้สินะครับเอาใหม่นะท่านไหนเนี่ยที่เกิดในราศีกุมราศีพฤษภแล้วก็ราศีกรกฎถ้าได้ดาวศุกร์เป็นมหาอุดหรือเป็นอุดสุดยอดมีกินมีใช้ไม่ขาดยังไงก็รวยนะครับต่อไปดาวเสาร์เลข7นะครับดาวเสาร์เลข7จะเป็นอุดได้ก็ต่อเมื่อดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีตุลนะครับ ดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ยนะ ก็จะพูดถึงเรื่องของหลักทรัพย์นะครับหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่หลักทรัพย์ชิ้นโตบ้านคอนโดที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับรถยนต์ที่มีมูลค่าราคาแพงๆนะครับ พวกนี้ จะดี จะเป็นคนที่มี หลักทรัพย์แบบเก็บอยู่เก็บได้นะครับเป็นคนที่มีความหนักแน่นมีความมั่นคงจิตใจมั่นคงจิตใจหนักแน่นเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยนะครับเป้าหมายเป็นตัวตั้งไม่ค่อยจะ อะไรอ่ะจะว่าไงไม่ค่อยจะโอนเอียงโลเลเนี่ยครับเนี่ยคนที่มีดาวเสาร์เป็นอุดนะแต่ว่าดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีข้อเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นอุดหรือมหาอุดนะดาวเสาร์มีข้อเสียคือมันยากมันลำบากมันต้องอดทนนะครับและใช้เวลานานเนี่ยดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นมหาอุดนะต้องอยู่ในราศีตุลที่20องศาพอดีเป๊ะนะถ้าอยู่20องศาพอดีเป๊ะเนี่ยแสดงว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นมหาอุดมีกำลังมากนะครับ วิธีการแก้ไขดาวเสาร์นะครับวิธีการแก้ไขดาวเสาร์ถ้าไม่อยากจะ ทำอะไรแล้วเนิ่นนานชักช้าต้องลำบากอยากจะรวยเลยอย่างเงี้ยอยากใช้ดาวเสาร์ให้เต็มที่เนี่ยนะอาชีพที่เหมาะสำหรับดาวเสาร์เป็นอุดนะก็พวกอาชีพที่ เกี่ยวกับน้ำมันนะครับแร่ธาตุดิบๆนะครับอัญมณีดิบเงี้ยวัตถุโบราณเพราะอะไรรู้ไหมดาวเสาร์มันเกี่ยวข้องกับความเก่าเกี่ยวกับความยากเกี่ยวกับระยะเวลาที่มันเนิ่นนานเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มทำอะไรใหม่เนี่ยนะครับดาวเสาร์มันจะส่งผลก็ต่อเมื่อเราทำมาแล้วในระยะเวลาที่ยาวนาน นะครับ ดาวเสาร์ถึงจะส่งผล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ถ้าจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างนี่นะไปเริ่มต้นกับของที่มันผ่านกาลเวลามายาวนานแล้ว แบบนั้นยกตัวอย่างเช่นแร่ธาตุอัญมณีอย่างเงี้ยคือมันฝังอยู่ในดินนะมาเป็นเวลานานนะครับ พอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็ขุดมันขึ้นมาใช้เลย ขุดมันขึ้นมาขายเลย นี่คือเอาเสามาใช้เต็มๆเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านระยะเวลาอีกเพราะมันผ่านมาแล้วนะครับ บางท่าน เลี้ยงโทษที่ปลูกต้นไม้นะครับ ดาวเสาร์เป็นอุดเนี่ยไม่เหมาะการปลูกไม้เลื้อยนะกล้วยไม้ไม้ดอกพวกนี้ไม่เหมาะเหมาะการปลูกไม้ใหญ่นะครับเพราะต้องใช้เวลานานอย่างเงี้ยดาวเสาร์นะครับ ถ้าท่านอยากใช้ดาวเสาร์เลยก็ยกตัวอย่างนะอยากใช้ดาวเสาร์เลยแบบดาวเสาร์มันดีใช้เลยได้ไหมก็ไปซื้อที่ดินที่เขาปลูกต้นไม้เสร็จแล้วโตแล้วพร้อมตัดเลยแบบนี้ดาวเสาร์ได้ใช้เลยทันทีไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยงครับสุดท้ายโหนี่จะครึ่งชั่วโมงแล้ว ดาวราหูเป็นอุดนะครับท่านไหนมีดาวราหูเป็นอุดดาวราหูเป็นอุดจะอยู่ในราศีกุมนะครับ ดาวราหูเลข8เนี่ยเป็นอุดเนี่ยส่วนมากแล้วนะก็จะเป็นคน ที่เหมาะกับอาชีพต่างประเทศเดินทางไกลนะครับยิ่งต่างประเทศแบบคนละขั้วโลกเลยเนี่ยยิ่งดีนะครับคือเรากลางวันเขากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเซนส์ลางสังหรณ์นะครับ หมอดูนักโหราศาสตร์พวกนี้ดีหมดนะครับ อาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานตอนกลางคืน นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับตอนกลางคืนเนี่ยให้ดูดาวเสาร์ด้วยนะคือดาวเสาร์ต้องไม่เสียนะคือถ้าดาวเสาร์เสียเนี่ยมันจะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาซึ่งเรา จะไม่ดีเอาเลยนะครับ ใครดาวหูราหูดีๆและอยากทำงานกลางคืนทำงานสีเทาเงี้ยดูดาวเสาร์ให้ดีด้วยดูอังคารให้ดีด้วยนะครับต้องพยายามอย่าเสียดาวอาทิตย์ด้วยนะต้องพยายามอย่าเสียนะครับแต่ยังไงให้ดูเสาร์ก่อนถ้าดาวเสาร์เสียงานสีเทานี่อย่าไปทำนะครับ ดาวราหูเนี่ยนะหลายคนมีดาวราหูเป็นอุดเนี่ยหรือเป็นเกษตรเนี่ยนะ ทำงานดูดวงดีๆบอกให้เจอมาหลายคนแล้วนะครับ ดาวราหูเป็นมหาอุดเนี่ยตรงไหนนะครับดาวราหูเนี่ยจะเป็นโอ๊ยโทษที เมื่อกี้ผมพูดราศีผิด ดาวราหูเป็นอุดในราศีพิจิกนะไม่ใช่กุมนะกุมนั่นเป็นเกษตรนะครับ ดาวราหูเนี่ยจะเป็นอุดได้ก็ต่อเมื่อราหูอยู่ในราศีพิจิกนะครับแล้วก็อาชีพหรืองานการที่เกี่ยวข้องกับราหูเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับดาวราหูเนี่ยจะเป็นมหาอุดได้ก็ต่อเมื่อดาวราหูนั้นอยู่ในราศีพิจิก1องศาพอดีเป๊ะนี่กำลังมากนะครับพระราหูจะมีกำลังดีเลยเป็นมหาอุดเลยนะครับราหูเนี่ยข้อเสียมีไหมก็มีก็บอกไปแล้วว่าอาชีพที่มันทำเนี่ยมันต้องเดินทางไกลมันไม่ได้อยู่กับบ้านไม่ได้อยู่กับที่หรือเป็นอาชีพที่มันมีความเสี่ยงนะครับอาชีพถ้าสมมติทำอาชีพเกี่ยวกับหมอดูก็ดีนะแต่ว่าอาชีพหมอดูเนี่ยผมก็บอกตรงๆนะว่ารายได้ไม่ได้สูงถ้าเราไม่ได้รวยโทษทีถ้าเราไม่ได้โด่งดังเป็นที่เคารพนับถือ เหมือนอาจารย์ดังๆที่ออกทีวีหลายๆคนเนี่ยนะครับมันถ้าราหูเรา อาชีพนี้มันรวยยากมันต้องโด่งดังจริงๆนะครับมันถึงจะมีตังค์นะครับเอาล่ะ คราวหน้าผมจะมาให้ความรู้โหราศาสตร์เรื่องอื่นบ้างนะครับเราพูดมาทั้งเรื่องเกษตรก็แล้วดาวอุดก็แล้วคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อยากให้มาติดตามรับชมกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะผมทำคลิปฮวงจุ้ยด้วยนะคลิปฮวงจุ้ยของผมเนี่ยไม่ได้ให้ความรู้เยอะแต่บอกวิธีการเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Subscribe เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าอยากทำคลิปมากๆเลยนะครับยอดซับเนี่ยแล้วก็รบกวนกดแชร์ให้ผมนะครับเผื่อว่าท่านไหนเนี่ยอยากศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลายคนไปเรียนโหราศาสตร์มาพื้นๆแล้วเข้าใจว่าที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยหรือรู้ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วมันเกิดความเข้าใจผิดยกตัวอย่างเช่นมหาอุดเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอุดกับมหาอุดนี่มันต่างกันนะครับจริงๆเกษตรกับมหาเกษตรก็มีนะหลายคนไม่รู้นะครับก็เอาเป็นว่า เผื่อว่าท่านไหนเนี่ยฟังแล้วรู้สึกมันเป็นความรู้ที่ดีแล้วถูกต้องแล้วไม่เป็นเรื่องความเชื่อจนเกินไปมีเหตุและผลนะรบกวนกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ